เดอะไกด์ราชานนท์ครับเดอะไกด์ราชานนท์ครับ
ฮะ เดอะไกด์อ่ะมา ชื่อเก่านี่
ยศ เดือไก่
เดอะไกด์
เดอะไกด์ราชานนท์ครับ
ชื่อใหม่
รุ่งเรืองพีเคแสนชัยครับ
รุ่งเรืองมาฝึกซ้อมอยู่ที่พีเค
ใช่ครับ
ถามถึงเกมมาชกเลยนะ
ครับ
เอาถามถึงยกสุดท้ายเนี่ยกรรมการเตือนเราไหมก่อนระฆังดังเนี่ย
ก็เตือนนะแบบว่าจับเชือก
เตือน จับเชือก
อย่าจับเชือก
ไอ้ลูกนั้นกรรมการบอกเลยใช่ไหมว่าจับเชือก
ครับ
เรา
ไม่ครับถ้าเตือนผมว่าต้องเตือนทั้งคู่ครับ
อ๋อคือ
เพราะว่าเขาก็จับเหมือนกันนะแต่ว่าเขามาเตือนผมฝ่ายเดียว
อ๋อ เตือนฝ่ายเดียว
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
แล้วกรรมการให้เสมอกันเนี่ยเราพอใจตรงนี้ไหมหรือว่าเราคิดว่าเราน่าจะชนะหรืออะไร
ผมคิดว่าน่าจะผมชนะเพราะว่าผมทำได้เยอะกว่าด้วย
ทำได้เยอะยังไงฮะทำได้เยอะยังไง
ครับ ทำได้เยอะเห็นนะผมทำเห็นนะ
ทำให้เห็นยกไหนยกไหนยกไหนมียกไหน
ใช่ครับ ยกห้าผมก็ได้นะ
ยกห้าได้ยกไหนอีก
ยกสี่อะ
ยกสี่ได้ไหม
ครับ
ได้
ยกสี่ได้อะ
ยกสามล่ะ
ยกสามถ้ามีพลาดก็มีพลาดไปโดนศอก
โดนศอกกันนะโดนศอกสุดเลย
อ๋อโดนพลาดโดนศอก
แค่นั้นแค่เดียวอะแล้วผมไม่ได้เมาไม่ได้อะไรอะ
เขาคู่ต่อสู้เขาบอกว่าเขาได้ยกสามได้ยกสี่
โอ้โห
แต่
ดูยังไม่ได้อะ
เราอ๋อ สาเหตุที่เสมอกันนี่เราคิดว่าเป็นเพราะลูกอะไรลูกเตือนไหมหรือว่าลูกอะไรหรือว่ายังไง
ผมว่าไม่รู้กรรมการเหมือนกันนะ
เหรออ๋อเฮ้ยแต่เราชนะเสียงหนึ่งนะ
ครับ
มีเสมอสองเสียง
เสมอสองชนะหนึ่ง
ผมว่า
4-8หมดเลย
เดอะไกด์รุ่งเรืองเราหมดยกไทยเรามั่นใจไหมว่าเราต้องชนะ
มั่นใจครับ มั่นใจมากเลย
อ๋อ มั่นใจมากเลยไอ้ที่เอาไปถอย
ครับเพราะว่ายกห้าเขาไม่ได้อะไรแล้ว
เขาถอย
ใช่ครับเขาถอยอะ
ใช่ไหม แต่เราไปโดนเตือนอะปลายยกอะตอนระฆังจะดังอะ
ครับอันนั้นผมว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
คือไม่เข้าใจกรรมการว่าทำไมเตือนคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ถามตรงๆกันนะไอ้ที่กรรมการเตือนเนี่ยเรามันผิดกติกาไหมตรงนั้น
ถามว่ามันผิดไหมมันก็
ผิดไหม
มัน ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่กรรมการนะสองแง่สองง่าม
อ๋อคือ กรรมการบอกว่า
เกาะแล้วโหนก็
เกาะเชือกใช่ไหม
เกาะแล้วโหนครับ
แต่เราบอกว่าคู่ต่อสู้ก็เกาะเหมือนกันเกาะไหม
อะไรนะ
คู่ต่อสู้เกาะไหม
เกาะเหมือนกันนะผู้รู้ก็เกาะครับ
อ๋อ
คู่ต่อสู้เกี่ยว
ถ้า
คือ
เราเกาะ
เตือนก็ต้องเตือนทั้งคู่นะ
คือรุ่งเรืองเขากำลังจะบอกว่า
คู่ต่อสู้เกี่ยวเราเกาะก็เราโหนขึ้นตัวครับผม
ใช่ครับ
คือเกาะด้วยกันเนี่ยทำไมไม่เตือนทั้งสองคน
ทั้งคู่ครับผมต้องเตือนทั้งคู่
ใช่ครับต้องเตือน
ถ้าเกิดเตือนนี่ต้องเตือนสองคนแต่ว่าเขาบอกว่ากรรมการเตือนคนเดียว
ครับ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เลยทำให้เสมอเลยครับผมน่าจะแพ้นี้
เอาไหนๆก็เสมอเนาะ
ก็
เราคาใจไหมเนี่ย
คาใจมากเลยครับ
อ๋อ
คาใจ
เจอ
ยศ
มากอะ
กันพิกัดไหนดีครับ
เจอกันใหม่พิกัดไหน
วันนี้ 135
ถ้าเจออยากเจอ133อะ
วันนี้เหรอวันนี้พิกัดเท่าไหร่พี่
133 135 ไลท์เวทวันนี้ 135 135
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ
เอ้าลดมาได้เหรอ
135 นี่เขาต่ำสุดแล้วนะ
ลดได้ครับ
เขาจะได้ไหมเนี่ยเขาจะได้ไหม
เขาไม่ได้เขาทำได้135เราว่าไง
ผมถ้าแก้ต้องแก้133อะเพราะใหญ่กว่าเยอะ
อ๋อ
ก็คือวันนี้ชกน้ำหนักเขา
ใช่ครับยกหนักเขา
แต่เขาจะแรงใหญ่กว่า
วันนี้
ครับ
มีอาชีพไหมเนี่ย
มีครับ
เท่าไหร่ครับ
80,000นะ
โอ
โอ้โหน่าเสียดาย
้
เสียดาย
โอ้โหน่า
80,000นะ
มากเลย
เสียดาย
หมดยกราคาเท่าไหร่เมื่อกี้
หมดยกอยู่แดง53ครับผม
โอ้ยอยู่ใน53เหรอ
18 18 53ก็ประมาณสัก54ประมาณนั้นนะครับยังแดง
แต่เราชนะเสียงหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวใจตอนนี้เป็นไงบ้างร่างกายโอเคไหม
ก็ดีขึ้นนะก็มีช่วยค่าช่วยงานราชการบ้างครับ
ยศได้แล้วปีนี้ครับผม
เออตอนนี้
สิบโทครับ
10โทแล้วครับ
สิบโทแล้วอยู่ที่ไหนประจำสังกัดไหนอ่ะ
ปต1,600ครับ
ปตพนอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเอ้าก็ยังโอเคนะในกรุงเทพเนาะ
ใช่ครับ
แล้วได้ไปชกมวยช่วยชาติไหมเนี่ย
ก็
มวยไทย
ยังครับตอนนี้ยัง
ยังใช่ไหมพักก่อน
ครับ
ตอนนี้กลับมาพร้อมเต็มตัวไหมเป็นทหารด้วย
ก็ครับ
เต็มตัวนะ
ครับ
เอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องเอา
ฝาก FC หน่อยครับผม
ครับก็ ไฟหน้าจะทำมันไม่ดีกว่านี้เยอะครับ วันนี้ก็ขอโทษด้วยครับเต็มที่แล้ว
80,000เนาะเมื่อกี้นี่